รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตูน สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5 Isuzu D-Max V-Cross
พวกมันต้องเป็นคนห้วยเซ่กองอีหลีพ่อใหญ่ ถ้าบ่จังสันพวกมันสิกล้าฟ้ามุ่นหมอกของแม่เฒ่าเขามาในหมู่บ้านเฮาบ่ ซอยอีหยังพอ เจ้าราชทายาทมีป่าลูปตะวันที่ตูหรือจังใด
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่แอนและรายการดาราการ์ตูนค่ะ วันนี้แขกรับเชิญของเราคือ น้องเต้ยพงศกรค่ะ สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับพี่แอนครับ สวัสดีชาวดาราการ์ตูนทุกคนครับ ยังบ่ลืมบักจ่อยคนนี้แมนบ่ครับ
พี่เชื่อนะคะว่าสาวๆต้องไม่ลืมเต้ยแน่นอนค่ะ ว่าแต่แหมทำตากุ้มกลิ่มแบบนี้เนี่ยมันจริงๆเลยนะเราเนี่ยหมันเขี้ยว
กุ้มกิ่มเลยเหรอครับพี่แอน คือนี่แหละครับ คือตัวตนที่แท้จริงของผมคือแบบเป็นธรรมชาติเลย
อ๋อหมายถึงเจ้าชู้โดยธรรมชาติงี้
ฮะ เจ้าชู้เลยเหรอครับ โหพี่แอนเจ้าชู้อะไรเนี่ย คือผมอ่ะเป็นคน friendly ครับ แต่ด้วยไม่รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง คือแบบคนเลยมองว่าผมเป็นคนเจ้าชู้ครับ
โอเค พี่แอนว่าไปแถลงไขในโลกการ์ตูนกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็จัดไป ด้วยเวทมนต์แห่งดารา จงพาน้องเตยเข้าสู่โลกการ์ตูนด้วยค่ะ
ตอนตัวตนคนชื่อเต้ย
พี่เต้ยอ้าพี่เต้ยนี่นาว้าวอ้า
สวัสดีทุกคน
เต้ยช่วยแนนหน่อยสิ
ได้
ช่วยสอนการบ้านเลขข้อนี้หน่อยนะแนนคิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกสักทีนึงอ่ะ
โห ได้เลย ไหนดูหน่อยสิ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะเนี่ยแนน แนนก็แค่ย้ายสมการจากข้างนี้มาข้างนี้ก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วล่ะเต้ยนี่เก่งเนอะ <laughs> ลืมอ่ะ พี่เต้ยอ่ะดอกไม้อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่เต้ยอะช็อกโกแลตหนูทำเองเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่เต้ยพี่เต้ยขอแปะหัวใจหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณโอ้ขอบคุณทุกคนเลยครับโอ้ขอบใจขอบใจขอบใจมากเลยน้อง
ไม่ฉันขอแปะก่อนเธอน่ะตามคิวสิ
ก็ฉันจะแปะตรงนี้อ่ะอย่ามายุ่งถ้าแปะตรงอื่นสิ
ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นครับค่อยๆเข้ามาทีละคนไม่ต้องแย่งกันหรอกนะเดี๋ยวพี่เริ่มจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
โอ้ยพ่อคุณอะไรจะฮอตกันขนาดนั้น
โหไม่ได้ฮอตอะไรหรอกครับพี่แอนคือผมเนี่ยเป็นคน friendly แต่ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นคนแบบเจ้าชู้อะครับพี่แอน
<laughs> แล้วจริงๆเจ้าชู้ไหมล่ะคะ
ผมอะคุยกับทุกคนเป็นเพื่อนจริงๆครับพี่แอน
นั่นน่ะปฏิเสธเสียงสูงนะเราน่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพี่ คือถ้าผมตัดสินใจจะเลือกใครแล้วนะพี่แอนนะผมก็จะเลิกเจ้าชู้เลย
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ผมจะลดความ friendly ของผมลดลงครับ
จ้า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 ปฏิเสธไปเถอะเนาะแต่เนี่ยพี่แอนรู้มานะคะคือเพื่อนน้องเต้ยเนี่ยค่ะเขายกให้น้องเต้ยเนี่ยเป็นพระอาจารย์ด้านสาวๆไม่ใช่หรอ
โอ้โห พระอาจารย์หน้าสาวๆเลยเหรอครับผมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งพี่แอน เฮ้ยใครเนี่ยทำไมเปิดเพลงดังจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยนัทเป็นไรวะโอ้โหนี่ทำ MV เหรอวะเนี่ยเปิดเพลงอะไรซะดังเชียว
เต้ยทำยังไงดีนายต้องช่วยเรานะ
เฮ้ยนัทใจเย็นๆใจเย็นเพื่อนค่อยๆพูดพี่เป็นไรวะ
คือฉันอะ อกหักอะเอาไอ้อักอันอะ อัน
โอ้โห
อกหัก
ร้องแบบนี้จะไปรู้เรื่องกันไหมเนี่ยวันนี้อ้าวใจเย็นๆ เออสูดหายใจเข้านะ
หายใจเข้า หายใจออก คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามา
อ๋อโอเค เข้าใจละ
พระอาจารย์เอ้ยพระอาจารย์ครับ
อ่ะนมัสการขอรับเฮ้ยไม่ใช่ละพระอาจารย์ที่ไหนล่ะไม่มีพระอาจารย์หรอก
เอาก็นายไงเต้ยเรายกให้นายเป็นพระอาจารย์เรื่องนี้เลย
เฮ้ย หมายความว่าไงวะเนี่ยเรางงไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงเราได้เบอร์แนนมาแล้วนะเราทำตามที่นายบอกทุกอย่างทั้งเขียนจดหมายทั้งให้ดอกไม้ขอบคุณมากนะเต้ยขอบคุณมากจริงๆ
แหมช่ำชองมากอะไรมากเลยนะคะพระอาจารย์จริ
โหพี่แอนเห็นรู้ดีอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมอ่ะก็ขี้อายนะ
งๆ เต้ยเนี่ยนะขี้อาย <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เพื่อนๆ ในอีก2 อาทิตย์จะถึงงานโรงเรียน เดี๋ยวเรามาช่วยกันโหวตเลือกตัวแทนห้อง ออกไปร่วมแสดงละครในงานโรงเรียนกันนะ เอาละใครจะโนโหวตหรือว่าโหวตโนกันบ้างอะ
ฮะตัวแทนแสดงละคร โหไม่เอาอ่ะเล่นต่อหน้าคนเยอะๆอ่ะโหไม่เอาไม่เอาอายอ่ะ อายเป็นเหมือนกันนะเนี่ย
เอาแล้วนะ เพื่อความยุติธรรม เราจะทำการคัดเลือกโดยวิธีการทางสากล นั่นก็คือ ทุกคนพร้อมนะเราจะทำการหมุน
เฮ้ยไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยไม่โอ้ยโอ้ โอ้โดนเราจนได้เลยโอ้ อะไรเนี่ย โอ้
<laughs> เสร็จแน่อยากเห็นพระเอกก้อนหินไหนเต้ยนะอยู่ตรงไหนของเวทีเนี่ยหาไม่เจอเลย
เสร็จแน่เลยอยากเห็นพระเอกก้อนหิน นั่นไงนั่นไงต้นไม้หลังเวทีอะฮะเห็นไหม ไหนไหนไหนอุ้ยจริงด้วยอ่ะ
โหบทเด่นจริงๆด้วยนี่ขนาดยืนนิ่งๆนะเนี่ยยังมีแต่คนมอง
เต้ยมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยทำตัวลับๆล่อๆน่าสงสัยนะเนี่ย
เฮ้ยรู้ได้ยังไงว่าเป็นเราอ่ะเราเพิ่งพรางตัวนะเนี่ยเรากำลังพรางตัวอยู่
แหมคิดว่าเล่นละครเวทีอยู่หรือไงแค่เอาหนวดมาแปะหน้าแค่เนี้ยใครก็จำได้ทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวเขาเห็นหน้าเราหรอก
อะไรอะไรเป็นอะไรอะเต้ยหลบหลบหลบทำไมเนี่ย
เอ้า หายไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
แน่แน่หาใครเหรอเต้ย
หา อ๋อหาต้นไม้น่ะคือว่าจะเอาไปปลูกที่บ้านสักหน่อยเออต้นนี้เนี่ยหอมหอม
นี่น้ำเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าดอกเข็มนะมันมีกลิ่นหอมด้วย
เออเออคือ แต่เวลาที่ได้คุยกับเธอ บอกได้เพียงแค่สองพยางค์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 คิดถึงเป็นห่วงรักนะคนดี แค่เธอเท่านั้นที่ฉันฝันและอยากจะกุ๊กกิ๊กเดินควงห่วงไว้แค่เธอนี้ ฉันก็ยังจะมีแค่เธอคนเดียวคนที่รักและห่วงใย บอกเธอเอาไว้ว่าฉันนั้นก็รักเธอ โหอายจริงๆครับพี่แอนคือเพลงนี้ผมแต่งมาจาก inner ของผมเลยคือผมตั้งใจจะแต่งแทนผู้ชายทั่วประเทศเลยครับที่มีความขี้อายที่จะบอกผู้หญิงบอกความในใจกับผู้หญิงคือโดยผมจะเรียบเรียงเนื้อหาแค่2พยางค์แค่นั้นคือเป็นการบอกแทนความในใจของผู้ชายที่อยากจะบอกต่อผู้หญิงครับพี่แอน
โอ้มาเต็มมากโรแมนติกมากๆ
อ๋อแน่นอนวัยรุ่นก็ต้องคิดดีทำดีครับ
นี่แน่ใจจริงอะนะว่าวัยรุ่นคนนี้ไม่เคยเกเรเลย
อุยตาย รู้ทันได้ไงเนี่ยพี่แอน
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย 7-Eleven
กลับมาอยู่กันต่อในดาราการ์ตูนค่ะไหนว่าไงวัยรุ่นเล่ามาเล่ามา
ไม่ว่าไงหรอกพี่แอนคือเป็นเด็กอะก็ต้องมีอะไรบ้างอะไรบ้างอะแหมวัยรุ่นก็สามารถกลับตัวกลายเป็นดีกลายเป็นชั่วได้เฮ้ยไม่ใช่จากชั่วกลายเป็นดีได้
เกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมวัยรุ่นถึงกลับตัวกลับใจได้ล่ะคะ
โอ้นี่ไงจะพอลูกกลมๆลูกนี้ไงพี่แอน
ว้าย
พี่แอนระวังนะมันจะมาอีกแล้วพี่แอนระวังเฮ้ยโอ้ย
ว้ายเฮ้ยลูกกอล์ฟ
โห ตอนตัวตนคนชื่อเต้ย เฮ้ยโหยนี่ไงเป็นไงน็อกเอาท์เลยน็อกเอาท์เลยอ่ะทำได้เปล่าโถอะไรโถอะไรฮะเอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่าเอาใหม่เปล่าฮะเอ้ยนี่
เต้ย เต้ยกลับบ้านแม่บอกให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ไงไม่งั้นโดนดีแน่ๆ
แม่ แม่ มาได้ไงครับแม่
แล้วนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมยังไม่กลับบ้านอีก
โอ้โถแม่เต้ยขออีกตานะเนี่ยจะล้มบอสได้แล้วเนี่ย
น้อยแน่ไม่กลับดีๆใช่ไหมมานี่เลยเจ้าลูกเกเร
โอ้ไม่เอาเต้ยจะอยู่ที่นี่ไม่กลับไม่กลับยังไงก็ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ ไม่กลับ โอ๊ยโอ๊ยเบาๆนะเบาๆ เบาๆ ปึ๊บ ซ้ายไม่อยู่ ฟึบขวาไม่อยู่ <laughs> ทางสะดวกแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะจะไปไหนเต้ย
ขอไปเล่นเกมได้ไหมครับแม่
ไม่ได้วันวันหนึ่งก็เอาแต่เล่นเกมเมื่อไหร่จะเลิกเล่นสักทีแม่ว่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะลูกนะ
โหแม่กว่าเต้ยจะมาเด่นมาถึงด่านนี้ได้มันต้องใช้เวลานานมากเลยนะแม่รู้ไหมจะให้เลิกง่ายๆแค่วันสองวันแค่นี้เหรอแม่กว่าเต้ยจะเล่นมาถึงด่านนี้แม่ไม่เป็นเต้ยแม่ไม่รู้หรอกโห
อยากเล่นเกมนักใช่ไหมอย่างนี้มันต้องเจอไม้เรียวดัดนิสัย ไปตีกอล์ฟเดี๋ยวนี้
โอ้ย เฮ้ยเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อ้าวนี่ยืนงงอยู่ได้เดินมานี่เร็ว
ฮะอะไรกันครับเนี่ย
อ่ะนี่คือไม้กอล์ฟนะครูจะวางลูกไว้ตรงนี้แล้วตีให้ลงหลุมตรงธงที่ปักไว้ตรงนู้นนะเข้าใจไหม
ได้เลยครับสบายมาก เนี่ยเฮ้ยนี่นะ ไม่โดนใช่ไหม นี่นะ รักษา backswing ไว้นะครับโดยการหมุนไหล่ซ้ายครับให้ไหล่ซ้ายมาชี้ถึงลูกกอล์ฟหลังจากนั้นแนวลงมาเราก็รักษาวงสวิงไว้ รักษาหน้าไม้ไว้ครับให้ชี้ตรงหน้าอยู่หลังลูกกอล์ฟตีไปหน้าอย่าเพิ่งไปนะครับหน้าคงไว้อยู่แล้วก็ค่อย backswing เต็มแรงขึ้นมาครับ โหเป็นไงครับ
ในที่สุดก็ทำสำเร็จจนได้นะคะ เก่งจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่แอน
นี่พี่แอนถามหน่อยว่ากีฬากอล์ฟเนี่ยนะคะ มันมีเสน่ห์ตรงไหนล่ะคะ
โหแน่นอนเลยครับกีฬากอล์ฟนะครับคือทุกคนถึงแม้ว่าจะตีอยู่ในหลุมเดียวกันแต่ก็ไม่สามารถมาอยู่จุดจุดเดิมได้ทุกคนจะได้แก้ไขปัญหาตลอดเวลาเลยครับก็เหมือนเปรียบกับชีวิตจริงเราก็ต้องแก้ไขกับปัญหาที่เข้ามา หาตัวเราตลอดเวลาแล้วเราก็เอา ประสบการณ์นั้นไปใช้ครับ
อย่างนี้นี่เองพี่แอนว่าเต้ยเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงจังสุดๆ รวมไปถึงเรื่องเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าพูดแล้วก็จะหาว่าคุยครับพี่แอน โอ้ยโอ้ยแน่นยังเลยเอ้ยโทษนะครับขอโทษครับโอ้ยเหยียบเหยียบเหยียบโอ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับเอ้ย โอ้ 3.78 เย้ เป็นไงล่ะ
เพราะว่าเราอยากเรียนสถาปัตย์เราอยากสร้างอาคารเจ๋งๆใหญ่ๆแบบที่ไม่เหมือนใครอ่ะ
อย่างเราต้องนี่เลย เรียนพยาบาลช่วยเหลือคนเจ็บไข้ได้ป่วย เหมือนฟลอเรนซ์ไนติงเกลไง แล้วเต้ยล่ะ อยากเข้าคณะอะไรเหรอ
เต้ยอยากเรียนคณะทันตแพทย์
อ๋ออยากช่วยเหลือคนป่วยแบบเฟิร์นใช่ไหม
เฮ้อเฮ้อเปล่าได้เงินเยอะ
โอ้ซะงั้นหวังรวยทางลัดอ่ะ
เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันแล้วทันตะทันตะท่องเอาไว้ทันตะทำไม่ได้
ไม่เป็นไรนะเต้ยไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะ
การสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ติดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเต้ยจะไม่มีอนาคตนะลูก
ใช่แล้วล่ะจ้ะลูกครั้งเนี้ยถึงจะไม่ติดก็พยายามใหม่ได้นะลูกนะ
แม่พูดถูกแล้วคนเราเมื่อล้มแล้วก็ต้องลุกนะลูกนะสู้เขาลูก
ใช่สู้สู้แล้วเรามาสู้ด้วยกันนะ
โอ้ตอนนั้นก็เศร้าอะครับเศร้ามากเลยคือผมมันตั้งใจมากๆเลยตั้งใจที่จะเอ็นให้ติดคณะทันตแพทย์แต่ว่าแบบ มันสอบไม่ติดยังไงก็ไม่ติดอะครับ ทำไงได้จะให้เสกมาให้ติดก็ไม่ได้แต่โชคดีนะครับที่ผมมีครอบครัวให้กำลังใจผมตลอดเวลา
แล้วจากครั้งนั้นเนี่ยเต้ยเลือกเรียนที่ไหนต่อคะ
ผมเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ
เอ๊ะแล้วจากคณะทันตแพทย์มาเป็นคณะนิเทศศาสตร์นี่มันได้ยังไงอะคะไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลย
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับคือตอนแรกผมคิดว่านิเทศศาสตร์นี้จะเป็นคณะที่สบายที่สุดคือจะเข้าเรียนก็ได้ไม่เข้าเรียนก็ได้
<laughs> แล้วพอไปเรียนจริงๆเป็นยังไงบ้างล่ะคะง่ายอย่างที่เราคิดไหม
โอ้โห ไม่อยากจะบอกครับคือพอไปเรียนจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยครับคือต้องบอกก่อนนะครับใครที่คิดว่าจะเรียนนิเทศศาสตร์เนี่ยอย่าคิดว่ามันสบายนะครับเพราะว่านิเทศศาสตร์นี่เป็นการที่แบบลงมือปฏิบัติจริง เขาจะสอนวิธีการเรียนรู้เบื้องหน้าเบื้องหลัง ถ้ายิ่งเบื้องหลังนี่ยิ่งยากครับไฟแสงสีเสียงคอสตูมทุกอย่างเลยครับกว่าจะมาถึงให้คนดูได้รับชมได้นี่มันผ่านกระบวนการผลิตที่มันยากลำบากมากมายขนาดไหนครับ
แล้วอย่างน้องๆที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าเราจะเลือกเรียนวิชาสาขาไหนดีเนี่ยเต้ยมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นก็ต้องถามตัวเองก่อนนะครับว่าตัวเองชอบกิจกรรมหรือว่าชอบทางด้านวิชาการครับแล้วพอตัดสินใจได้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรก็ต้องไปศึกษาหาข้อมูลทางด้านที่ตัวเองชอบครับ
ใช่เลยค่ะขอบคุณน้องเต้ยมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆต่อน้องๆรุ่นใหม่นะคะพี่แอนเห็นเต้ยน่ารักแบบนี้อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าครอบครัวเต้ยจะน่ารักขนาดไหน
แน่นอนเลยครับงั้นช่วงหน้ามาพบกับครอบครัวเมตตาธิกานนท์ครับ
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยนมเมจิ
ดูจากรูปแล้วเนี่ยรู้เลยนะคะว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากมาก
ใช่เลยครับ ก่อนอื่นนี้ผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ กว่าจะมีทุกวันนี้ได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ผมต้องผ่านอะไรที่แสนสุดแสนสาหัสมาก่อนนะครับ
แล้วอย่างเต้ยในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยช่วยอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ
โหผมนะครับ ผมช่วยอะไรนะคือ ช่วยให้แย่ซะมากกว่าครับ ไม่อยากจะพูดเลยอาย <laughs> ตอนตัวตนคนชื่อเต้ย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ขึ้นเนิน ลงหลุม โอ้ย
เต้ยพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาเล่นบนรถเนี่ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยมานี่เลยรับอะไรดีครับใหญ่งอกโฟไม่น้ำไม่เนื้อไม่ชิ้นอ้าวแล้วตกลงเอาใช่ไหมครับเนี่ยที่สั่งเนี่ย <laughs> ตลกดีครับ
แซ่บอีหลีเด้อ พ่อนะน่าจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งนาน รสนี้ก็อร่อย แต่รสนี้เค็มไปหน่อย อุ๊ยแต่ก็กำลังดี เฮ้ยอันนี้อร่อยอร่อยอร่อย โอ้ อยากกินหมดเลยอะ
เต้ยกินขนมในร้านอีกแล้วเหรอเนี่ยพ่อบอกกี่ทีแล้วว่าห้ามกินมันเอาไว้ขาย
แม่แม่ ช่วยด้วย
มานี่เดี๋ยวนี้เลยมานี่มา
ช่วยเต้ยด้วยแม่
เอานะพ่อ
แม่
ลูกเนี่ยยังเด็กแล้วก็คงจะหิวนะคะกินนิดกินหน่อยจะเป็นอะไรไปแล้วไม่เป็นไรนะลูกนะที่หลังถ้าเต้ยอยากกินเต้ยก็ต้องขอคุณพ่อก่อนรู้ไหมครับ
ครับแม่รักแม่ที่สุดเลย
โหยแสบซะขนาดนี้น่าจะให้คุณพ่อตีซะให้เข็ดนะคะร้ายมากเลยนะเราเนี่ย
โอ้ ก็ใช่ครับพี่แอนแต่ว่า ด้วยความเป็นเด็กครับพี่แอนมันก็ยังรู้เท่าไม่ถึงการแต่ว่าคุณแม่ผมนะครับ เป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่องเลยผมเนี่ยจะไม่ปิดบังคุณแม่เลยครับบอกคุณแม่ทุกเรื่องเลย
คุณแม่นี่ดีจังเลยนะคะเขาอกเข้าใจวัยรุ่นด้วยอะ
แน่นอนครับนอกจากคุณแม่ผมยังเข้าใจวัยรุ่นแล้วนะครับคุณแม่ผมยังวัยรุ่นอยู่ด้วยเวลาไปไหนกับคุณแม่นะมีแต่คนทักว่าเป็นพี่สาวเท่านั้นยังไม่พอนะพี่แอน
อุ๊ยตายทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้นด้วยคะเต้ยโมโหอะไร
ก็คือที่บ้านผมทุกคนนะครับ เขาหน้าเด็กกันทุกคนเลย
อ้าวเต้ยไม่ได้เจอกันนานเลย
เอ้านัดเป็นไงสบายดีปะ
<laughs> สบายดีเอ้าสวัสดีครับพี่นี่ นั่นน่ะพี่สาวเหรอน่ารักนะ
ฮะเฮ้ยบ้า นี่แม่ไม่ใช่พี่สาวเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเจอเหนียวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะ เอา เหรอ ขอโทษครับคุณแม่
ไม่เป็นไรจ้ะลูกแม่ชินแล้วล่ะอ้าวเต้ยกินอะไรอะอ้าวพี่คะสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีจ้าสวัสดี
เฮ้ยนี่แนนพ่อเราอย่าบอกนะว่า
นึกว่าพี่คุณพ่อหน้าเด็กจังเลยนะคะ
โอ้ย นี่ตกลงพ่อเราหน้าเด็ก หรือว่าเราหน้าแก่กันแน่เนี่ย
ก็ตอนแรกตกใจนึกว่าเดินมา5 คนทำไมเต้ยดูหน้าแก่สุดหาคุณพ่อกับคุณแม่ไม่เจอ
งงใช่ค่ะ
ครอบครัวเต้ยเหรอทุกคนหน้าเด็กค่ะยกเว้นเต้ยค่ะ
โหพี่แอนใจร้ายอ่ะทำไมทำกับเด็กตาดำๆคนนี้ได้ลงคอเนี่ย
แหมก็รักหรอกจึงหยอกเล่น แต่นี่เนี่ยแค่นี้ยังไม่หมดนะคะ
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่บอกว่ายังไม่หมดเนี่ยหมายถึงเรื่องราวความน่ารักของน้องเต้ยค่ะ ยังไม่หมด
โอ้ที่อย่างนี้แล้วมาชมว่าผมน่ารักน่ารัก
อะน่ารักไม่น่ารัก เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้าดีกว่าค่ะ แอบบอกให้นิดนึงนะคะคุณผู้ชม ที่เราเห็นเต้ยเขาแสบกับคุณพ่อแบบนี้นะคะ สัปดาห์หน้าเด็กแสบคนนี้เขาจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่อัดแน่นนะคะคุณ แบบนี้โอเคไหมคะเต้ย
โอเคโอเคครับพี่แอนโอเคครับเอางั้นเอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าเลยดีกว่าครับ
วันนี้แอนกับเต้ยลาไปก่อน สวัสดี
สวัสดีครับ